ครับ สวัสดีครับ อันนี้ วันนี้ผมจะมาทำตามกระแสนะครับ ในเรื่องของการท้าให้เอาถังน้ำแข็งนะครับ ถังน้ำแข็งนะครับ ที่มีน้ำแข็งอยู่เนี่ยนะครับ เย็นๆนะครับ ลดตัวนะฮะ ลดตัว ลดที่หัวลงมาเลยนะครับ โดยการที่ถ้าลดแล้ว ถ้าเป็นในไทยก็อาจจะต้องบริจาคด้วยนะฮะ อันนี้ผมจะท้าใครนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองก่อนเลยนะครับ โอ๊ยหนัก ไอ้ยะไอ้ยะนะครับ มีสามคนที่จะท้าให้นะครับ ให้มาลดด้วยก็คือ คนที่หนึ่งก็คือ แอด ไรสามสามสาม นะครับ คนที่สองคือ @SEKr นะครับ คุณวิทยา มาลารัตน์ คนแรกคือคุณชีพธรรม คำวิเศษ คนที่สามขอท้าอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่เคารพ อ่า แอด dr_mana นะครับ หรืออาจารย์มานะของมหาลัยหอการค้าไทยครับผม